สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งถังกรองน้ำใช้ภายในบ้านนะครับ วันนี้หน้างานอยู่อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม สำหรับวันนี้นะครับ หน้างานก็จะเปิดบริการเป็นร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ลูกค้าก็จะพบเจอปัญหาเกี่ยวกับความขุ่นของน้ำนะครับ แล้วก็น้ำเป็นสนิม สำหรับในวันนี้นะครับ ลูกค้าก็เลือกใช้เป็นชุดโปรโมชั่นขนาดถังจุสารกรอง ห้าสิบ ลิตรนะครับจำนวน สอง ถัง พร้อมชุดถังล้างสารกรองเรซินและเกลือ หนึ่ง กระสอบสำหรับฟื้นฟูประสิทธิภาพของเม็ดเรซินให้สารกรองเรซินใช้งานได้อย่างยาวนาน คุณสมบัติของสารกรองถังที่หนึ่งนะครับ ก็จะจุสารกรองแมงกานีสกับสารกรองคาร์บอนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีประสิทธิภาพในการดักจับกลิ่น สี คลอรีน สารเคมี โลหะหนัก ส่วนถังกรองใบที่สองนะครับ เราใช้เป็นสารกรองเรซินงานฟู้ดเกรดนะครับ ซึ่งสารกรองเรซินนะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพในการลดคราบตะกัน ลดคราบหินปูน คราบขาว แล้วก็อีกทั้งยังช่วยลดความกระด้างในน้ำด้วยครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจจะปรึกษาทางด้านปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในเพจ แล้วก็ ไลน์ บริษัทได้เลยนะครับ ทางร้านก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่ไว้วางใจ ทางบริษัท PremiumDrinks ให้ดูแลระบบน้ำนะครับ